เห็นเฮาไปเกี่ยวอยู่บ้านไอ้บ้านไผ่ดิเห็น
ภารกิจวันนี้สำเร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง กู้รถเกี่ยวข้าวติดลมสี่คันรวดครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับภารกิจครั้งนี้
อ่าเบิ่งยากเลยเสีย
หาเบิ้งยากครับ หาดูยากนะครับพี่น้อง
หาเบิ่งยากครับ
ปัญหาเบื้องยากให้มาเบื้องช่องตีเล็กสายมั่นครับ
แม่นบ่
ครับผม
<laughs> มีทุกช็อตเนาะ เก็บทุกช็อตครับเสียตีนี่
แต่ขึ้นรถทินเลอร์ ยันลงรถทินเลอร์
ไงเออ แจ๋ว
อาบน้องเรียกลูกน้อยเห็นบัดครับ
<laughs> สำเร็จครับพี่น้องรอบนี้สี่คันรวด รอติดตามครับว่าวันนี้จะมีที่ไหนอีกหรือเปล่านะ
แห้งตอนท้ายว่ะ
<laughs>
ไปไหนบ่อย มันจะได้เป่าน้ำบ่
มันจะไปอาบน้ำน้องเขาด้วย
เก็บของขึ้นรถครับ ไหน
ทางบ่อย
บ่ขึ้นมาหวานบ่
บ่
โอ้
ใจยากเขา
โอ้
เสือเขามีอยู่เดี๋ยวลืมพาไปดูว่าผมมีเขาบ่คิดบ่ฝันหรอกว่า
เอา วันนี้มาเจอนี่ก่อนถ่ายรูปโมกัน
ใหม่ว่า
นี่
นี่ได้ไปไอ้ยังก่อนไป
ทำนี่นะมึง
ไปด่านคุณถดบ่เอาขอนเผามานำเอาขอนเผามานำนั่นเรียนบ่ออก
<laughs>
ไปดังก่อนบ่ไอ้ดังก็ตัวเอาเอาไม้เผามาจากบ้าน
มามามายืนนี่มายืนทางหน้า
มือไปดังเขาตัวเอียงก่อนเซเว่นปิดเซเว่นปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องน้ำเขาก็บ่ให้เขาตี
ห้องน้ำเขากับบ่ให้เขา
โซโซน้อยๆนี่ๆเอาขึ้นมาแล้วบ่ เอ้ยเอาผักเปียเสร็จมือสิล่ะ
เอายืนดีๆเรียงกันดีๆเดี๋ยวพัฒนาเข้ามา
หน่อยนึง
เอาเอากอดเด้อก่อนกอดเด้อก่อน กอดเด้อทุกคน เอาหนึ่งสอง เอากดไลค์ทุกคนไปนี่ หนึ่งสอง เอาสองนิ้วไปนี่สองนิ้ว
สู้
หนึ่งสอง อ่าโอเค
เรียบร้อยครับ
ไปไป
สกิปงานน้ำมันเป็นหรอบ่ จบบักจบ
สองสองสาม
ย้ำเหรียญดิ เหรียญเด็ดอยู่พี่ จกหน่อย
พาอยู่นี่นะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำ
เริ่มอยู่ทำไมกันบ่ได้บ่ ติดบ้านได้
เรียบร้อยครับพี่น้อง สำเร็จไปได้ด้วยดีครับผม งานนี้เดี๋ยว เอฟ ซี หลายท่านอยากรู้ครับผมว่า ปฏิบัติการครั้งนี้นี่ ทีมงานช่างอุ้ยครับผม คิดค่าลากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะไปสอบถาม กับทีมงานช่างอุ้ยให้พี่น้อง รับฟังกันครับผมจากปากช่างอุ้ยเลย <laughs> ป๋าชาติเจริญทรัพย์ครับ เรียบร้อยบัดนี้
ไปว่าไปหาอาบน้ำเลย ห้องไป โอ้เราเอาน้องนะ ฝากน้ำเนื้อครับฝากน้ำเนี่ย
อ่ะ ฝากครับผม
อ่าฝากน้ำพี่น้ำน้องครับ
ทีมงานช่างอุ้ย
ครับผม
รัตนบุรีเนาะ
อ่าผมติดลมตกสาตกคล้องสร้างอุ้ยซอยใดนะครับเด้อพี่น้องครับผมอ่าอย่าลืมนะครับเบอร์โทรครับศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดสี่
อ่านี่ครับสโลแกนส่วนตัว ศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดสี่
เก้าเก้าแปดเจ็ด
เก้าเก้าแปดเจ็ดนะครับพี่น้องทีมงาน
บอบอขึ้นมองกันนะพี่น้อง
บอกขึ้นมาเอาเงิน
แม่น
ข้าวก็บอกกินเนาะ
แม่น
<laughs> อ่ะเสี่ยอุ้ยเดี๋ยว ขอแอบถามหน่อย
ครับ
รอบเนี้ยเท่าไหร่ เนี่ยสี่คันเนี่ยวันเนี้ย
ก็ สามหมื่นห้าครับผม
สามหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้อง
ก็ราคามิตรภาพครับ
ราคามิตรภาพครับตัวนี้เทเลอร์เสี่ยอุ้ยมาเองเนาะ
ครับผม จะเอาแพงก็ ครับผม จะเอาแพงก็ไม่ไหวครับ
นี่ ใช่ใช่ครับโอ้เสียเงินดีกว่าเสียเวลาใช่ไหมครับ
อ่า ครับผมซอยพี่ซอยน้องครับ ราคานี้ครับ
ถ้าถ้าวันนี้ไม่ขึ้นถ้าติดอยู่สองสามวันก็ถ้าเกี่ยวได้
เฉลี่ยวันละหมื่นห้านะครับ
นานละ <laughs> ใช่ครับพี่น้องอ่ะ
เกี่ยวครับสี่คันไม่เท่าไหร่ครับ
คิดดูครับผม
มาอีกแล้ว นาสายหา
เรียบร้อยครับผมสนใจก็ติดต่อช่างอุ้ยได้ครับ ท่อนี่คือ
เราเป็น
ท่อนี่มาทำต่อแล้วเนาะ
ทำอยู่ทำอยู่
อ๋อโอเค
มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ทำเลยครับ
ครับ เทเลยในป่าป่า
อ่ะโอเคครับพี่น้อง
เอ้เราขับรถอยู่
ฟังจากปากอ่าเสี่ยอุ้ยครับผมรอบนี้
เราไปเอารถเทรลเลอร์ เราไปเอาเทรล โอ้ยผมไม่ได้อยู่น้ำเหล้าเลย
เบอร์เบอร์โทรมาเบอร์โทรมาเดี๋ยวโทรบอก
เดี๋ยวเราเอารถเทรลเลอร์มาอยู่เราจอดอยู่หมองนึงเพราะว่าเราเอา
อ่ะ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับผมรับจบทุกงานครับ
ครับผมไม่ขึ้นไม่เอาตังค์นะ
ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครรถไถรถเกี่ยวข้าวรถสารพัดรถครับผม
หกล้อสิบล้อตกข้างถนนเอาหมดครับ
หกล้อสิบล้อ ครับเอาหมดเนาะ
พี่แบตได้จังเปอร์เซ็นต์เหรอครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ตอนนี้ทีมงานไปลงน้ำก่อนนะ <laughs> ไปล้างตัวก่อนครับ โอ้เกือบได้แอร์แล้วด้วยนี่ <laughs> เนี่ย มีความสุขด้วยป่าชาติเนี่ย
เดี๋ยวพวกคานี่บ่วะ
กำลังจะทำ วี ไอ พี นี่นี่
<laughs>
วี ไอ พี เนาะ
ป่าชาติเจริญทรัพย์ครับผม
ยามลมโชยมา
งาน
จะอยู่วันวัน
เนี่ย <laughs>
ยามลมโชยมา
โอ้
โอ้ยเมื่อคืน
เป็นบุญหนักหนาครับผมป่าชาติเจริญทรัพย์ร้องเพลงให้ฟังเนี่ย
ผมเห็นรถมันหลายคันเนาะโอ้บอกปราสาทกันนะว่า
<laughs> อ่า
บอกด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะบอก
ไม่รู้เลยผมไป
<laughs>
ผมมาจากสังขะ ผมมาจากสังขะไปถึงสีขอไปกินเบียร์อยู่สองป๋อง ลูกชิ้นไม่ได้กินข้าวเมื่อคืน
อืม
แต่ที่นี่ ไปถึงแยก แยกน้องจอกจากสีขอไปน้องจอก ที่นี่โทรไปว่ารถเกี่ยวติดเอาแล้ว
เอาละ
กลับบ้านจะถอยหลังหรือจะเดินหน้า
<laughs>
นะครับ ก็ไม่ได้แพงครับสามหมื่นกว่าบาท พร้อมเทรลเลอร์
เดี๋ยวถึงบ้าน สองหมื่นพอ
ถ้ามีรถรับส่งก็ถูกลงไปอีกครับ
อืมอันนี้เทเลอร์มาเองเนาะ
เจ้ายังไม่มีเทรลเลอร์บ่
โบมี่ครับป้า
ช่างอุ้ยกลับคันไหน
รอนู่นรถอยู่ในป่านะครับ
เอารถนี้ในป่าบ่
ครับ
ต้องหาเทรลเลอร์คันนึง
ครับ
เดี๋ยวเขาไปเอาแสนกว่าบาท
เอารถไผ รถที่เคยมาส่งบ่
รถมารอแล้วเทรลเลอร์ผมมารอแล้ว
เอฟสิบเจ็ดแสนกว่าบาทลาก
สิบสิบสองล้อบ่
ผมไม่
หกล้อใหญ่
ไอ ผมได้สิบล้อมาแล้วหัวกันตีล็อกกี้
อ๋อ
สองเผา
เตรียมเตรียมจะทำละ
เท่าไรล่ะ มาเท่าไร
ฮะ ขอเข้ามา
<laughs>
โอ้ยขอเข้ามาอีก
อีหลีดิป่า
ขอเข้ามาบ่
เออผมไปลากรถช่วยลูกพี่ยี่สิบสี่คันเอ้ยสิบสี่คันซื้อมาสองล้านกว่า
โอ้
สิบล้อล้วนๆ
อยู่ใส่
อยู่รัตนะนั่นเลย
เอาลากไป
ลากเขาเลยขอเขาเลย
ก็ขอมาใช้ ว่าเออ
ขอขอขอมาใช้
อ่าเอาไปวะผมช่วยแกเขาไปลากช่วยแก
อืม
ขอร้องให้เขาช่วยผมลากกันละสองพันรีบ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 วันนี้เขาจะเปลี่ยนใจผมลากเลยวันหนึ่งลากได้แปดคันวันนี้
โอ้
เอามันติดมันจมมีอย่างนี้มันไป
ไม่เขาซื้อเหมาโกดังไง
อ๋อ
มันจอดไว้โดน
จอดไปโดนสตาร์ทบ่ติด
อืม
ติดอยู่หรอกแต่ว่ามันจะเสียราคานะถ้าเราขี่มานะ
อ๋อ
อืม
คนในบ้านนั้นก็จะเปลี่ยนใจนะลากมาลูกน้องพ่วงสองพ่วงสามมาเลย
<laughs>
ลากอย่างเดียว
อย่างเดียว
เขาก็เลยให้มาใส่เลย
อ่าอ่าใส่
อ่ะ
พี่ใจดีคันสวยเลย
โอเคครับพี่น้อง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม และก็หนึ่งการติดตามครับสำหรับ ช่อง YouTube มงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับผม
มึงท่านกลับบ้านแล้วมั้ย
ฝากไว้ด้วยครับรถ อ่าวินทีมงานช่างอุ้ยครับผม มีงานครั้งคราวใดก็ติดต่อได้ครับเบอร์โทรตามที่ให้ไว้เนาะ เจอกันคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ไอ้นั่นเต็ม